ครับก็ขอสวัสดีนะครับขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ที่เข้ามารับชมในส่วนของทางช่องของ อาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดปักหลักนะครับสองตัวบนนะฮะมานำเสนอให้กับ เอฟ ซี อีกครั้งนะครับ ในส่วนของสองตัวบนนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ผมก็นำในส่วนของมาครบบนสองสูตรนะฮะ แล้วก็ชุดวิ่งบนสองตัวมาหนึ่งตัวอีกสองสูตร มาให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะฮะเมื่อคลิปสองคลิปที่แล้วนะฮะและสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดปักหลักนะฮะสองตัวบนนะครับ แล้วเราก็จะนำในส่วนของทั้งหมดห้าสูตรลองมาจับประกบดูนะฮะว่าเราจะได้เลขเด่นตัวไหนบ้างนะ ลองมาเริ่มทำกันสักสี่งวดแล้วกันนะครับปกติว่าจริงๆว่าจะลงให้แปดงวดนะ ก็กลัวว่าคลิปจะยาวไปนะครับผมก็จะยกตัวอย่างประมาณสัก สี่งวดแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ก็ลองไปทำย้อนหลังกันดูเองนะฮะ อย่างสูตรที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่สูตรที่หนึ่งครับโทษทีครับ งวดแรกเลยนะครับที่ผมจะยกตัวอย่างก็คือเจ็ด สี่ สาม เก้า ห้า หนึ่งฮะของงวดนี้นะ เราจะจับหาเฉพาะในส่วนของ สองตัวบนปักหลักเลยนะครับแถวที่หนึ่งก็คือสูตรหลักสิบนะฮะ แถวที่สองนี่ก็คือหลักหน่วยนะครับ เราจะนำสองสูตรนี้มาจับประกบกันนะครับหลักสิบก็จะมีทั้งหมดห้าตำแหน่งนะฮะ แล้วก็หลักหน่วยก็มีห้าตำแหน่งเหมือนกันนะครับ อย่างงวดนี้นะครับผมก็ใช้หลักสิบนะครับใช้ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งที่สองนะฮะ ตำแหน่งที่ห้านะครับแล้วก็ตำแหน่งที่เจ็ดตำแหน่งที่แปดนะครับมาเป็นตัวตั้งนะฮะ ในการหาเลขปักหลักสิบนะฮะ ส่วนหลักหน่วยนะครับเราก็จะใช้ในตำแหน่งของหลักที่หนึ่งนะฮะตำแหน่งหลักที่สี่ หลักที่หกแล้วก็หลักที่แปดหลักที่เก้านะครับมาเป็นตัววางนะฮะ ในการจับคู่ กับหลักสิบ สองตัวนะฮะ อย่างงวดนี้นะครับงวดนี้เขาออกไปที่เก้าสิบบนนะครับ เรามาดูกันนะฮะ ก็ นี่ฮะ ก็จับคู่อย่างในลักษณะนี้ครับก็ออกเก้าสิบหลักสิบคือเก้าหลักหน่วยคือศูนย์นะฮะ แล้วเรามาดูในส่วนของ งวดที่สองครับ วิธีการทำนะครับผมก็จะใช้ในตำแหน่งของหลัก ร้อยบนนะฮะ จับกับหลัก หน่วยล่างนะฮะ เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามนะครับเรานับถอยลงมาครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะฮะ ซึ่งจะครบสิบตัวนะครับแต่ว่าตำแหน่งที่เราจะใช้งานจริงๆนะครับ เราจะใช้ในตำแหน่งของหลักที่หนึ่งนะ ตำแหน่งหลักที่สองนะครับ อ่าแล้วก็ตำแหน่งของหลักที่ห้านะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะ แล้วก็มาตำแหน่งของหลักที่เจ็ดแล้วก็หลักที่แปดนะ อันนี้คือในส่วนของ สิบบนนะครับส่วนในตำแหน่งของ หน่วยบนนะครับเราก็ใช้ใช้ในตำแหน่งของหลัก ร้อยบนนะครับบวกกับหลักสิบล่างนะ เก้าบวกหนึ่งนะครับเท่ากับศูนย์นะฮะก็คือสิบก็คือศูนย์ แล้วก็นับต่อมานะครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้านะฮะ ตำแหน่งที่เราจะใช้งานนะฮะเราก็ใช้ในส่วนของ เดี๋ยวแยกสีก็ได้นะเดี๋ยวสีจะ งง ตำแหน่งหลักที่หนึ่งนะครับอันนี้คือหน่วยบนนะฮะ ไล่ลงมาเลยครับแล้วตำแหน่งหลักที่สี่นะฮะ แล้วก็ตำแหน่งหลักที่หกนะครับ แล้วก็ตำแหน่งหลักที่แปดแล้วก็หลักที่เก้านะครับมาเป็นตัววางนะครับทั้งหมดห้าตัวนะ สอง สาม สี่ ห้านะฮะ ผลรางวัลที่ออกนะครับสองตัวบนก็คือเก้า เจ็ดนะฮะ งวดนี้เขาก็นี่ฮะ ถูกไปที่เก้า เจ็ดอันนี้ศูนย์ เก้านะฮะก็เข้าเลย อันนี้เก้า เจ็ดนะฮะ เรามาลองมาทำกันในส่วนของงวดที่สามกันดูเลยนะครับ ก็ใช้ในตำแหน่งของหลักร้อยนะครับบวกหลัก หน่วยล่างนะฮะในตำแหน่งของหลัก สิบบนนะครับ ศูนย์บวกหนึ่งนะฮะแล้วก็เท่ากับหนึ่งนะ นับลงมาเลยครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าแล้วก็ศูนย์นะ ส่วนตำแหน่งเอส่วนในตำแหน่งของหลักหน่วยบนนะครับก็ใช้ในตำแหน่งของหลัก ร้อยแล้วก็ตำแหน่งของหลักสิบ ล่างนะ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้านะครับ เก้าแล้วนับลงมาครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับก็จะครบทั้งหมดสิบตัวนะครับ แต่ตัวที่เราจะใช้งานนะครับเราก็จะใช้ในของหลักสิบนะครับเราก็ใช้ตัวตำแหน่งที่หนึ่งนะ ตำแหน่งที่สอง แล้วก็นับลงมาครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับตำแหน่งที่ห้านะครับ หกไม่เอานะครับเราก็ใช้ตำแหน่งหลักที่เจ็ดแล้วก็ตำแหน่งหลักที่แปดนะครับ ในส่วนของหลักหน่วยบนนะครับเราก็ใช้ในตำแหน่งของหลักที่หนึ่งนะ หลักที่สี่นะครับ แล้วก็หลักตำแหน่งหลักที่หกนะ หลักที่แปดแล้วก็หลักที่เก้านะครับ ผลรางวัลงวดนี้นะครับเขาออกไปที่ ห้า เจ็ดไอ้ห้าเจ็ดนะฮะ ห้าเจ็ด เขาก็เข้าในส่วนตัวนี้นะครับ เราเรามาดูงวดล่าสุดเลยนะครับงวดของวันที่ สามสิบธันวานะฮะงวดที่จะถึงนี้เลยนะฮะ เราก็จะหาก็คือ ใช้บวกเหมือนกันนี่แหละครับ เจ็ดบวกห้านะฮะก็เท่ากับสองนะฮะ สองนับเลยครับสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่งนะฮะ ส่วนตำแหน่งของหลักหน่วยนะครับ ก็ใช้เจ็ดบวกแปดนะฮะ ก็ได้ห้านะฮะ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง สามแล้วก็สี่นะครับ อ่าเรามาหาในตำแหน่งของหลักสิบก่อนนะครับ หลักสิบแล้วก็ชื่อใช้ในตำแหน่งของหลักที่หนึ่งนะ หลักที่สอง แล้วก็หลักที่ห้านะ แล้วก็หลักที่เจ็ดแล้วก็หลักที่แปดนะ ในตำแหน่งของส่วนของหลัก หน่วยบนนะครับก็ใช้ในตำแหน่งของหลักที่หนึ่งนะฮะ หลักที่สี่นะครับ หลักที่หก หลักที่แปดแล้วก็หลักที่เก้านะครับ อันนี้ก็จะครบทั้งหมดห้าตัวแล้วนะฮะ ในตำแหน่งของหลักสิบก็ห้าตัวในตำแหน่งของหลักหน่วยก็ห้าตัวนะครับผมจะลองจับคู่ให้ดูเลย เป็นชุดปักหลักตรงๆเลยนะ ก็จะได้ สองห้า สองแปด สองศูนย์ สองสองแล้วก็ สองสาม สามห้า สามแปด สามศูนย์ สามสองแล้วก็ สามสาม หกห้า หก แปด หกศูนย์ หกสอง หกสาม แปดห้า แปดแปดนะฮะ แปดศูนย์ แปดสองแล้วก็แปดสาม เก้าเก้าห้า เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าสองแล้วก็ เก้าสามนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้าห้าห้ายี่สิบห้านะฮะก็จะหมด ยี่สิบห้าชุดนะ อันนี้ตรงๆเลยนะฮะไม่ต้องกลับเลยนะฮะในส่วนของชุดนี้นะครับ ผมได้จับชุดปักหลักให้เลยนะฮะ เอาแล้วลองมาเทียบกันกับอของ งวดก่อนนะของสูตรที่แล้วนะครับที่ผมเอา ให้กับ เอฟ ซี ได้รับชมนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุด มาครบสองตัวบนนะฮะ มาครบสองตัวบนอันนี้ก็ผมยกตัวอย่างให้ เอฟ ซี ประมาณสักแปดงวดนะฮะ เอฟ ซี ลองไปดูคลิปย้อนหลังดูได้นะ งวดล่าสุดนะครับก็ ตัวนี้เป็นงวดล่าสุดนะฮะเราจะใช้ทั้งหมดสองสูตรนะ ก็คือสูตรที่หนึ่งนะฮะมาครบบนสูตรที่หนึ่ง มาครบบนสูตรที่สองนะฮะเราก็จะจับไขว้กันครับเพื่อหาเลขเด่นที่สุดนะฮะ เลขที่เขาชนกันนะครับก็คือเลขห้านะฮะ นี่ฮะห้าชนกันนะฮะ หก หกก็ชนกันนะฮะ เก้า เก้าก็ชน สอง สองก็ชนใช่ไหม ก็แสดงว่าสี่ตัวนี้ครับเป็นสี่ตัวที่ว่าเราใช้มาจับวินสองตัวบนนะฮะ ก็จะได้ทั้งหมดหกชุดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะฮะ ก็จะได้ห้า หก ห้า เก้า ห้า สอง หก เก้า หก สอง เก้า สอง คือหกชุดนี้ยังไม่ ยังไม่กลับนะฮะ เอฟ ซี ต้องไปกลับกันก่อน แล้วก็ในส่วนของ ชุดสองตัววิ่งบนนะฮะวิ่งบนผมก็ลงให้สองสูตรนะฮะ ก็คือสูตร ที่หนึ่งแล้วก็สูตรที่สองนะครับกรณีอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็ยกให้ตัวอย่างให้ประมาณแปดงวดฮะที่สังเกตดู สูตรที่หนึ่งผมให้ศูนย์กับหนึ่งสูตรที่สองผมให้ห้ากับสี่เนี่ยถ้าเลขเขาไม่ตรงกันอย่างนี้ครับเราจับวินกันได้นะ เห็นไหม งวดนี้เขาก็จะออกไปที่ห้าหนึ่งนะ อย่างงวดที่สองสูตรที่หนึ่งให้วิ่งฮะ ศูนย์กับหนึ่งสูตรที่สองให้วิ่งแปดกับเก้าอันนี้เขาก็ไม่ตรงกันเราก็ จับวินกันได้ก็จะออกไปที่เก้าศูนย์ และอย่างงวดนี้เลขเขาตรงกันนะฮะเก้ากับศูนย์อันนี้ก็สูตรที่สองก็ได้เก้ากับศูนย์ อันนี้เราก็ไม่สามารถวินได้นะครับเราก็จะใช้เป็นตัวจับกับ ชุดมาครบบนอย่างนี้นะฮะ เราลองมาสรุปกันเลยนะครับผมจะลองสรุปให้เลย ในส่วนของชุดสองตัวบนนะ อ่าเราจะใช้ทั้งหมดห้าสูตรนะครับอย่าง สองตัวบนก็คือใช้ในส่วนของมาครบบนสองสูตรนะฮะ เลขที่ใช้จับวินกันนะครับในส่วนของสองตัวบนก็คือเลขห้า เลขหกเลขเก้าเลขสองนะครับ เมื่อเรานำเลขห้าเลขหก เลขเก้าเลขสองในส่วนของมาครบสองตัว สองตัวบนนะฮะมาจับประกบกับ สูตรวิ่งสองตัวสองสูตรนะฮะ สูตรวิ่งสองตัวสองสูตรงวดนี้เขาได้สูตรที่หนึ่งได้สี่กับห้านะฮะ สูตรที่สองได้แปดกับเก้านะครับเมื่อจับวินชนกันแล้วนะครับ เขาจะเหลือเพียงเลขตัวเดียวนะครับก็คือห้าเก้านะฮะ ห้าเก้าตัวเดียวเลยนะครับจากทั้งหมดหกตัวนะฮะที่ห้าหก ห้าเก้า ห้าสอง หกเก้า หกสอง เก้าสองก็จะเหลือห้าเก้าที่ตรงกับชุด เลขวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวสองสูตรนะครับ ออย่างชุดนี้เรายังต้องกลับอยู่นะฮะเราก็เลยจะมาหาเลขให้เป็นชุดในส่วนของปักหลักเลยนะฮะเราก็จะใช้ในส่วนของ ชุดนี้นะฮะมามาช่วยคัดอีกทีหนึ่งนะฮะ ว่าเลขที่เขาตรงกันจริงๆมีตัวไหนบ้างนะ ในตำแหน่งของหลักสิบนะครับก็มีสองมีสามมีหกมีแปดมีเก้านะฮะ มีเห็นมีหกนะฮะ ตำแหน่งของหลักหน่วยก็ได้ห้า แปด ศูนย์ สอง สามนะครับในส่วนของชุดปักหลักนะฮะ แล้วเรานำมาจับวินกับชุดมาครบบนนะฮะ เราที่เห็นเด่นๆชัดเลยก็คือห้าเก้านะฮะ ตัวนี้นะฮะ อ่าตัวนี้ก็คือไม่ต้องกลับเลยนะครับตรงๆเลยก็คือตัวเดียวเลยนะห้าเก้า แต่ถ้ากรณีเลขวิ่งเขาหลุดนะฮะก็จะเป็นห้าหกมีไหมฮะ ในตำแหน่งของหลักสิบห้าหก หกไม่มีก็จะเป็นหก หกห้า หกห้ามีนะฮะ ห้าสองสองห้า ห้าสองสองห้าเหมือนจะมีนี่ หกเก้า หกเก้าเก้าหก หกเก้า เก้าหก ไม่มีครับหกสอง หกสองเหมือนจะเห็นนะตัวนี้ฮะแล้วก็เก้าสอง เมื่อคัดออกมาแล้วครับก็จะเหลือในส่วน ประกบทั้งห้าสูตรนะครับก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าตัวนะฮะจากหกตัวนี้ก็เหลือเพียงห้าตัว แต่ที่เราสังเกตดูนะครับตัวที่เด่นที่สุดจริงๆก็คือ เก้าห้า ตัวนี้นะครับ เมื่อนำมาชนกับสูตรเลขวิ่งบนสองสูตรนะฮะ แล้วก็สูตรประกบ มาครบบนอีกสองสูตรนะครับได้เลข ก็คือสี่ตัวนี้นะฮะ คัดออกมาเหลือหกตัวนะครับหกตัว จับกับชุดวิ่งบนอีกสองสูตรก็จะเหลือเพียงแค่ห้าเก้าเมื่อนำห้าเก้ามาประกบกับชุดปักหลักสองตัวบนนะ เลขที่เขาได้เด่นที่สุดนะครับของงวดวันที่ สามสิบนะครับ เด่นสุดตรงๆเลยนะฮะ ก็คือเก้าห้านะฮะ ของงวดวันที่ สามสิบธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะ ถ้า เอฟ ซี ชอบ เอฟ ซี ก็ นำไปใช้งานดูนะฮะแต่ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบ เอฟ ซี ก็ดูเพื่อความบันเทิงนะครับหรือว่าจะลองนำไปจับ ประกบกับเลขที่ตัวท่านเองชอบนะครับผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ชอบในแนวทาง ซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะฮะก็น่าจะมีในส่วนของตัวชอบของตัวเองอยู่แล้วนะฮะ ว่าจะตรงใจกับท่านหรือเปล่านะฮะถ้าตรงใจกับตัวที่ท่านชอบท่านก็จัดได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่ชอบดูแล้วไม่ตรงใจท่านก็สามารถ ดูเพื่อความบันเทิงได้นะครับอันนี้ผมจะใช้ในทั้งหมดห้าสูตรเลยนะฮะก็คือในส่วนของมาครบบนสองสูตรนะฮะ แล้วก็ มาวิ่งบนหนึ่งตัวมาสองตัวอีกสองสูตรนะครับ มาประกบกับในส่วนของ ชุดปักหลักสองตัวบนอีกหนึ่งสูตรนะครับรวมทั้งหมดห้าสูตรนะครับ ในตำแหน่งในส่วนของสองชุดสองตัวบนนะครับก็น่าจะ เพียงพอแล้วนะครับสำหรับห้าสูตรนะครับเพื่อหาในส่วนของตัวเลข สองตัวบนชุดนี้นะครับเลขที่เด่นที่สุดก็คือเก้าห้านะฮะ ตรงๆเลยนะครับโดยไม่ต้องกลับเลยนะครับเพราะว่าเราชุดใช้ในส่วนของชุดปักหลักให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับคลิปถัดไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ สองตัวล่างบ้างนะฮะ ก็จะหาในส่วนของชุดสองตัวล่าง มาครบสองตัวล่างแล้วก็เลขเด่นอมตะสองตัวล่างนะฮะ แล้วก็จะนำในส่วนของชุด ปักหลักบนล่างนะครับลองมาประกบกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะ มีเลขอะไรบ้างนะครับคอยติดตามรับชมนะครับส่วนชุดสรุปของทางช่องของอาจารย์ลุงนะครับ ผมก็จะลงให้ประมาณวันที่ยี่สิบเก้านะครับในส่วนของชุดเลขสรุปของทางช่องของอาจารย์ลุงนะครับ สูตร ปักหลัก เออไม่ใช่สูตรปักหลักครับโทษทีก็สูตร ชุด มหาโชคนะครับแล้วก็ สูตรเลขวิ่ง ยี่สิบ ปีของทางช่องอาจารย์ลุงนะครับงวดนี้ก็ได้เลขวิ่งตัวเดียวนะ ได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นเองครับในส่วนของ ใบสรุปของทางช่องของอาจารย์ลุงนะครับก็คอยติดตามรับชมนะครับในคลิปถัดไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็นำในส่วนของชุดปักหลักสองตัวบนนะ มานำเสนอให้กับ เอฟ ซี นะฮะ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับถ้าชอบก็นำไปใช้งานนะครับแต่ถ้าไม่ถูกใจไม่ชอบอย่างไรก็ ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม รับฟังในทางช่องของอาจารย์ลุงพารวยหนึ่งหกแปดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ